เอาละครับ Over Top Up เติมถูกกว่าเติมเอง ร้านจดบริษัทชัดเจน ผมเนี่ยรอเติมไม่ไหวแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจ ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้ว ลุย และ fifacoin dot com ก็มาแล้วนะครับ ก็เข้าไปดูราคา coin ดีๆในเว็บได้แล้วนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกรอกโค้ด ZEALX นะครับ Hi Aura Rich แบรนด์บำรุงผิวพรรณกับผู้ชายอย่างเราที่เล่นเกมดึกแบบนี้ ก็รับส่วนลดจากผมไปเลย สองร้อย บาท พร้อมโปรของแถมดีๆอีกมากมาย ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยพวกผมกันซีลอตและวันนี้อยู่กับ FC 25 นะครับ วันศุกร์เราก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ กับโปรโมชั่น FUT Birthday ก็ยังคงอยู่นะครับ นี่เป็นไงครับ เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆใหม่ โปรโมชั่นนี้อ้าวไปไหนละนะครับ เอาเป็นว่ามันชอบไม่โหลดนะ แต่วันนี้มันเป็นนักเตะชุด สอง ครับ ชุด สองสำหรับ promo นี้ ซึ่งก็เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนักเตะมีทั้งในส่วนของเอ่อฮีโร่มีทั้งในส่วนของไอคอนนะครับ แต่คือไอหน้าเกมเนี่ยมันชอบไม่โหลดนะ ผมก็นี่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 นำทีมมาโดยเวอร์จิลฟันไดเดวิดแบ็คแฮมแซมเคอร์เวสลีย์ชไนเดอร์โดยการ์ด FUT Birthday เนี่ย มันจะเท้า ห้า skill ห้า เสมอนะครับ ต้องบอกเลยว่าใครชอบใครรักใครอยากเล่นใคร เนี่ยแหละเป็น promo ที่เกือบจะสุดในส่วนของนักเตะนั้นๆแล้วนะครับ ถ้าใครเจอนักเตะที่ชื่นชอบนะครับ ก็จะมาทั้งใน เอส บี ซี Objective แล้วก็ Daily เอส บี ซี Daily Evo เหมือนที่ทีมงานได้บอกเอาไว้เลยนะครับ ที่นั้นไม่พอก็มีการเอาในส่วนของชายวินโย ดุมเบีย และก็อีบาโบกลับมา ถ้าใครเคยเล่นเนี่ย ก็จะรู้ว่า สาม คนนี้มันเป็นตำนานของเกมนะครับ เราก็สามารถจะเข้าไปหาคอนเทนต์ในเกมได้ โดยนักเตะใหม่วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาพาดูกันนะครับว่าเออ มันเป็นอย่างไงบ้างนะครับ ซึ่ง quest เนี่ยมันก็จะมีเยอะแยะมากมายนะทุกคน ทุกคนพยายามจะทำเพราะว่ามันจะมี quest ที่ได้ อี เอ็กซ์ พี ในส่วนของเอ่อ Season Pass แล้วแต่จะเรียกนะ คือ Season Objective เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ โอ้โห ผม ผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนอยากจะทำ quest อะไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้คือถ้าหากว่าดูในส่วนของการ์ดที่ Daily เนี่ย มันก็แค่เพียงคุณทำ Objective เล่นเนี่ย คุณก็ได้ได้ซองมากมายแล้วนะครับ มีได้ซองมากมายแล้วก็เอ่อถ้า login ไปเรื่อยๆเนี่ย สูงสุดเนี่ยมันได้ แปดสิบห้า แปดสิบหก pick นะครับ ซึ่งอันเนี้ยส่วนมากมันจะ rate ดีอยู่แล้วนะ ทุกคนมันจะ rate ดีอยู่แล้วนะครับ ก็ไอตัวนักเตะฟรีพวกนี้มันจะเป็นเน้นเล่นเน้นทำ quest ได้อะไรมากมาย เดี๋ยวผมพาไปดูใน FUTBIN ก็แล้วกันนะครับ มันก็เนี่ยดูบนหน้าจอดิ นักเตะที่เรากำลังจะไปดูกันเนี่ย โอ้โห มันคือเท้าห้า skill ห้าแล้วแต่ละตัว บางตัวมันถ้าเท้าดีมันเก่งเลยไง ถูกไหมอ่ะ เอส บี ซี เราก็จะเห็นว่ามียาย่านะครับ กับในส่วนของคาริมอันเดเยมี่มา เอส บี ซี ผมบอกเลยนะว่าทำดีนะตั้งแต่อาทิตย์ก่อนก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ เดี๋ยวราคาเท่าไหร่เราไปดูกันในส่วนของฟุตบินดีกว่า ผมอยากเห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมออกเกมก่อน เพราะว่าดูในเกมมันก็ไม่สะใจใช่ป่ะ อยากจะลองใส่เคมีอยากจะอะไรก็เดี๋ยวผมปิดเกมก่อน ผมเรียงไว้นะดูบนหน้าจอเป็นไข่ปลาทุกคน เพราะว่านักเตะที่เข้ามาใหม่เนี่ยนี่มันยังไม่หมดนี่นะ ยังมีฟันไดมีอะไรอยู่ในอีกหน้าจอหนึ่งล้นอะล้นหน้ากระดาษครับล้นหน้ากระดาษคือมากันแบบล้นหน้ากระดาษเดี๋ยวผมพาไปดูทีละคน เริ่มมาเดวิดแบ็คแฮมเท้าห้า skill ห้ามีปั่นฟรีคิกทอง มีปั่นไซโค้งทอง แม่งโคตรใช่นะครับมันโคตรใช่แล้วเล่นปีกได้เล่นกลางได้ พี่เบค skill ห้าเท้าห้าเหลือจะเชื่อไม่มีน่าเล่นไปกว่านี้ในทุกๆเวอร์ชั่นที่เคยมีแบ็คแฮมมา ใบนี้น่าเล่นสุดนะถ้าถามผมนะ เล่นปีกก็ได้ อ่ะถ้าเล่นปีกความเร็วไม่พอคุณใส่ hunter เข้าไป คุณก็วิ่งเร็วละ ยิงก็ดีปั่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวา มีฟรีคิกเก้าเก้าแล้วมีฟรีคิกทอง ถ้าคุณจะเอาไปเล่นกลางนะ เอาแบบเอา meta game นะ คุณไปเล่นกลาง คุณใส่สมอเข้าไปลองลองใส่สมอดู strength ก็เยอะ defense ก็ไม่แย่ วิ่งก็เร็วเห็นปะปีชอนนะครับปีชอนอันนี้เอ่อเป็นกองหน้าเนอะเท้าห้า skill ห้าแต่ว่าตอนนี้กองหน้า skill เท้าห้า skill ห้าเยอะ ถ้านักเตะหญิงบางคนก็อาจจะไม่โอเคเท่าไหร่ แต่ถ้าจะเล่นนะ ก็คงต้อง hunter นะครับแกรี่ลินิเกอร์อันนี้มันแย่หน่อย ตรงที่ว่ามันมี playstyle มาแค่อันเดียว ถูกไหมมีจรวดก็จริงแต่มี playstyle อันเดียวแล้วความคล่องตัวก็ยังไม่สูง ถ้าจะเล่น engine ก็อาจจะพอได้ แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับโซแคมเบลหรือบิ๊กโซเนี่ยมาเสียบมาตัดบอลราคาล่อไปซะล้านกว่า เพราะว่าวิ่ง เก้าสิบ ทุกคน แล้วความคล่องแกมีน้อย พอมันเท้า ห้า มันก็น่าเล่นนะครับสำหรับโซแคมเบลเคนนี่ดันกลิชเคนนี่ดันกลิชมีปั่นอย่างเดียวอ่ะอันนี้คือต้องบอกก่อนเลยว่าเสียดาย ถ้าหากว่ามี playstyle อีกอันนึงเป็นวิ่งหรืออะไรแบบนี้ผมว่าน่าจะโห แต่ก็น่าจะแพงอะแหละนะครับ น่าเล่นมากแต่ก็แพง อันนี้ก็จะใส่ฮอกนะ เพราะว่าคล่องอยู่แล้วนะครับ ต่อมาริคาโดคาวาโยมาถึงฮีโร่กันบ้างเนี่ยมีมันไม่ meta แล้วก็จริงนะ แต่ว่ามันก็ยังน่าเล่นอยู่ดีเพราะว่าแก เอ ไอ ดี นะครับเท้าห้าด้วย แต่ว่าโอเคละราคาไม่แพง เพราะว่าบางคนก็อาจจะไปมองกองหลังที่เร็วกว่านี้แล้วนะครับ ใส่ Shadow นะถ้าเล่นซิดนีย์โกบูนะครับ อันนี้มีสอง playstyle อ่ะมี power shot มี trickster แล้วก็มีความคล่องตัวสูงโคตรๆเลยนะครับเนี่ย ถ้าเทียบกับนักเตะหญิงอย่างปีชอนเมื่อกี้ อันนี้ก็จะน่าเล่นกว่า ความคล่องนะมันสูงอยู่แล้ว strength น้อยเราใส่ฮอกไปเลยนะครับสโมราเรกอันนี้เหมือนกันครับ ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของเอ่อ skill ห้าเท้าห้าที่มัน boost มาเยอะนะ เพราะว่าตัวนี้มันปกติเท้าไม่ดี skill move ก็ไม่ได้ห้าอะไร แล้วพอ boost มาแบบนี้ถ้าใครเคยใช้แล้วชอบก็แนะนำให้ลองนะครับใส่ engine หรือถ้าหากว่าเป็นผมผมใส่ฮอกดีกว่า ยิงเบาไปนิดนึง ถามว่าน่าเล่นไหมก็เฉยๆ เพราะว่า playstyle มีแค่อันเดียวแล้วไม่ดีมากนะครับเวสลีย์ชไนเดอร์มีเบิ้ลบอลมีแทงบอลนะครับ เล่นได้ทั้งปีกซ้าย เล่นได้ทั้งกลาง ซี เอ็ม แล้วก็หน้าชไนเดอร์เนี่ยเท้าห้าอยู่แล้ว ได้เรื่อง skill move เข้ามาช่วยเสริม แต่ว่าถ้าจะเล่นเนี่ยก็แนะนำว่าไม่เป็นปีกวางบอลยาวแทงบอลก็ใส่เป็นกลางรุกหรือว่าเอ่อ hunter อย่างเดียวนะครับ เพราะว่า defense ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ ถ้าจะเล่นก็ถือว่าเอาไว้เล่นกลางรุกดีกว่านูซ่านะครับ อันนี้น่าอย่างกับเดเล่อัลลี่นะ ก็ราคาย่อยเนาะเพราะว่าไม่รู้ เอ ไอ มาจากการเงิน มองดองด้าเป็นผู้รักษาประตูก็เอาตามสะดวกเลยวางบอลยาวถือว่าไม่เลวนะครับอากอสตานะอันนี้เซเมนโย อ่าพวกนี้เป็นซูเบโอ้ซูบิเมนนี่ราคาถูกจังนะครับ มี playstyle ถือว่าไม่แย่นะ ราคานี้ในเท้าห้า skill ห้ากองกลางนะครับ ก็แต่อย่างว่าแหละกองกลางถ้าว่าทำประตูไม่ค่อยได้เนี่ย มันมียาย่ามาให้เป็น เอส บี ซี อะไรด้วยก็คนก็คงไม่สนใจแล้วนะเนี่ยอย่างเซนเตอร์ตัวเล็กอย่างก็ไม่ค่อยสนใจครับคาสฮัสกาลิโนเหมือนกันนะครับเนี่ยพวกเนี้ยปาเลเดสกองกลางคนเขาไปทำยาย่าดีกว่าใช่ไหมวินฟรีดซาฮาเท้าปกติไม่ดีแล้วนี่มีวิ่งมี power shot ผมถือว่าไม่แย่ไม่แย่นะเออใส่ฮอกก็ถือว่าน่าจะดีเพราะว่าความคล่องก็ไม่แย่นะครับได้ strength ด้วยซัชกานาบี้เล่นหน้าไล่ปีกขวาซ้ายปีกขวาได้หมดเท้าห้า skill ห้ากานาบี้ผมมองว่าเป็นตัวที่เท้าห้ามาตั้งนานแล้วตัวจริงเล่นได้สองเท้านะครับอันนี้ถือว่าเป็น promo ที่ดีเลยนะครับใส่ hunter นะครับวิ่งแหว่งไปนิดนึงมาทิอุสกุนย่านะครับกองหน้าราคานี้นะบอกเลยเท้าห้า skill ห้าตัวนี้มีคนใช้แบกเป็น meta แรกๆมาตั้งนานแล้วนะครับอ่าใบนี้ถ้าจะเล่นเนี่ยผมว่าวิ่งลีแล้วนะใส่ในส่วนของ marksman นี่ว่าแจ่มนะผมว่าแจ่มเลยได้ strength ด้วยโอ้ฮาเซกาวายุยนะครับนะไม่รู้อ่านว่ายูอีหรือยุยนะครับแต่ก็เป็นกองกลางอีกเช่นกันนะครับอันโตนิโอซินวานี้ก็ ถ้าเล่นแบ็คผมว่าได้แต่เล่นเซนเตอร์ก็ตัวเล็กไปนิดนึงนะครับอันนี้ใส่สมอแล้วกันกาบี้เท้าห้า skill ห้าโหตัวนี้น่าจะถือว่าราคาไม่เลวเลยนะครับคือมีความคล่องสูงอะแล้วก็ stat ไม่แย่ผมเป็นผมใส่สมอแหละเพราะว่ามัน strength น้อยไปนิดนึงที่เหลือดูดีหมดเลยยิงในกรอบก็ดีคล่องแล้วด้วยนะครับ playstyle เบิ้ลบอลกับเอ่อ มันจับฉ่ายไปนิดนึงแหละเพราะว่าจะเล่นรับก็ไม่ก็ไม่รับก็ลุกก็แล้วแต่เป็นตัวแนวสมดุลเหมือนเดยองอะนะแฮร์รี่แม็กควาย boost speed มาถึง แปดสิบห้า อันเนี้ยนะมี strength เยอะอยู่แล้วถ้าผมดู strength เก้าสิบห้า เห็นป่ะคือตัวทองเดิมๆก็ strength เยอะอยู่แล้วแฮร์รี่แม็กควายเออร์ใส่ shadow ก็วิ่งเร็วเลยนะครับเท้าห้าด้วยจริงๆผมมองว่าแม็กควายน่าจะเป็นรองบอลทองนะเพราะว่าถ้าเป็นกล้ามกับบอลรองบอลทองน่าเล่นนะเพราะว่าเป็นกองหลังที่วางบอลได้ดีอยู่แล้วนะครับโตเน่นะนี่ก็เหมือนกันนะครับกองกลางดีมาโก้นะมาอีกแล้วนะเป็นฟรีคิกทองกับจ็อกกี้เร็วนะครับอันนี้คือลีกอิตาลีมันไม่ค่อยจะมีตัวลิงเนาะถ้าจะเล่นก็สมออีกเช่นกันนะครับดีมาโก้ตอนต้นเกมผมแบกผมเยอะอยู่นะอืมดาบิดอาราบ้าเนี่ยอันนี้เล่นทั้งเซนเตอร์ทั้งแบ็คเลยแล้วก็ถ้าเสียดายนะถ้าเล่น ซี ดี เอ็ม ได้จะโหดมากมีแทงบอลเอ้ยมียัดบอลเนอะยัดบอลเร็วแล้วก็ตัดบอลนะครับอาราบ้าเท้าดีอยู่แล้วเพิ่มเป็นเท้าห้า skill ห้าก็อยากจะเล่นแนวเอ่อตัวทำเกมเซนเตอร์เติมไปหน่อยหรือว่าจะเป็นแบ็คแบบเชื่อมกับกองกลางก็ดีหมดถ้าได้ก็ผมว่าน่าเล่นนะครับอาราบ้าสวอนสันนะสวอนสันนี่มีวิ่งมี trickster เอ้ยมี control sprint ทองนะใส่เอ่อใส่ฮอกให้ยิงแรงหน่อยแล้วก็ได้ strength เสริมมานิดนึงดูดีดูดีดูดีสวอนสันนี่คนชอบมาตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะครับนิโคล่านิโก้วิลเลียมอันนี้คือต้นเกมก็โหดอีกนี่มันเอาตัวต้นเกมมาให้ทุกคนเล่นนะคือยิงอาจจะไม่ดีมากนะใบเนี้ยแต่คือพอมันวิ่งตันแล้วเนี่ยทุกคนลองนึกดูทุกคนใส่ finisher ยิงมันก็ตันเหมือนกันนะครับ หรือทุกคนจะไปใส่อะไรอ่ะ ใส่ marksman เอาในส่วนจับบอลกับ strength มันก็ได้หมดนะครับ โอ้โห มันดีอยู่แล้วครับราคาตามราคาเลยฮูเรียนส์อาวาเรสปกติมีแต่ pace proven มีปั่นเพิ่มมาเท้าห้า skill ห้าครับ อันนี้ถ้าใครเคยเล่นแล้วเข้ามือก็แนะนำลองดูนะครับ ผมว่าคล่องอยู่แล้วเหมือนกันเลยใส่ฮอกเอเมรี่อ่ากองกลางเนี่ยเห็นไหมถ้ากองกลางแล้วมันมาแบบพลังตึงแบบเนี้ยมันก็น่าเล่นอยู่ เหมือนกันเลยเว้น intercept ไว้ประมาณนี้ strength ไปได้ถึงเกือบ เก้าสิบเก้า เลยนะครับสำหรับสมอนะก็ผมว่านี่น่าเล่นกับกาบี้มากเลยนะครับ playstyle ก็ใช้ได้ด้วยอีโก้มาติเนสอันนี้จริงๆ playstyle ก็ไม่ได้แย่อะไรนะ ถ้าเป็นสายเสียบแต่ผมมองว่าเตี้ยไปนิดนึงนะครับชามาลมูเซราโอ้โห playstyle มาแค่อันเดียวโคตรเสียดายเลย ถ้ามา สอง อันมีวิ่งอีกอันผมว่าน่าเล่นจัดผมเคยทำ เอส บี ซี ตัวนี้มา ตอนนั้นตอนนั้นคือเล่นสนุกมากนะ เล่นสนุกมาก อันนี้ก็ได้ในส่วนของแบบเรื่องยิงเรื่องวิ่งมาเพิ่มนั่นแหละ แต่มันยังยิงกับเมาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นก็ใส่ฮอกอีกเช่นกันนะ เพราะว่าความคล่องนี้ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วสำหรับมูเซล่านะครับเอสปิโนนี้เป็นตัวแจกนะ อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้ว เอส บี ซี อเดเยมี่เล่นได้ทั้งสองฝั่งแล้วก็กองหน้าด้วยอเดเยมี่นี่ปกติจะไม่ชอบตรงเท้ามันไม่ห้า skill ไม่ห้าใช่ป่ะ และเนี่ยมาและวิ่งแล้วแม้ว่าจะมีplaystyle เดียวแต่ตัวนี้เป็นกรณีพิเศษ ถ้าหากว่าใครเคยเล่นแล้วจะรู้ว่ามันเก่งโคตรๆเลยนะครับ เรื่องด้วยจากการมาสตรงทรงตรงนี้เนี่ยผมว่า marksman อีกเช่นกันอ่ะไถๆวิ่งไปเลยอ่ะเหมือนบัปเป้อีกเวอร์ชันหนึ่งอ่ะนะมีคนแบบชอบนะครับอเดเยมี่กับบี้มาตินเนลลี่มีจับบอลมีเลี้ยงนะนี่เป็นแนวแบบเล่นบอลช้าหน่อยนะแต่ราคาสูงมากก็มาตินเนลลี่ก็เหมือนกัน คือก็อยากให้แบบว่าเอ่อเท้าดีๆมาตลอดถูกไหมแล้วพอเท้าดีก็ราคาคงจะสูงแบบนี้แหละใส่ marksman นะครับยายาตูเร่ เอส บี ซี มาอีกแล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่ากองกลางเนี่ยมันหยอดไปได้นะครับคือยาย่าก่อนหน้านี้มันจะเป็นยิงกับกล้ามเนาะตัวที่ดีที่สุดอ่ะอันนี้มันจะเป็นยัดบอลกับกล้ามก็คือเรียกว่าทำเกมดีขึ้น แล้วก็defense เยอะขึ้นวิ่งเร็วขึ้นเท้าห้า skill ห้า ไม่ต้องสืบอะไรอยู่แล้วนะครับยาย่าคือสองแถวสองมันมันอยู่แล้ว แล้วพอใส่ shadow เข้าไปเนี่ยมันกลมกล่อมเลยนะครับกลมกล่อมเลย เก้าสิบ กว่าทุกตำแหน่ง ตั้งแต่หน้ายันหลัง ไม่มีต่ำกว่า เก้าสิบ นะครับไม่มีต่ำกว่า เก้าสิบทำไปเนี่ยชอบแน่นอนนะครับแซมเคิลนะมาแล้วแต่มีปั่นอย่างเดียวอีกแล้วนะ จริงๆ คนไม่ค่อยนิยมก็น่าจะ boost หน่อย ผมว่าปั่นอย่างเดียวมันน้อยไปนิดนึงนะครับ แต่ก็แซมเคิลมันเท้าห้าอยู่แล้วอ่ะก็บางคนก็อาจจะไม่ได้มองไปถึงแซมเคิลเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าได้ก็ยินดีด้วยนะครับ ใส่สมองเหมือนกันเวอร์จิลฟันไดเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยแหละมันผมถ้าถ้าจะถามว่าอยากได้ใครสุดก็ต้องอยากได้คนนี้ เมื่อเทียบกับตัวเยียแล้วจะเห็นว่าตัวเยีย status มันก็มากกว่านี้หน่อยแหละ แต่ว่า playstyle เนี้ยเยียเนี่ยมันมีบล็อกมีโดดใช่ไหมอันนี้มันเป็นแท็กโมกับในส่วนของตัดบอลทองฟันไดเนี่ยขามันยาว คนก็อยากจะเอาแลคคูนไปแหย่แหย่คน เพราะว่าเนื่องจาก strength เนี่ยมันเยอะอยู่แล้วถูกไหม strength มันเยอะอยู่แล้ว คือพอไปเล่นเนี่ยใส่ shadow วิ่งมันก็ เก้าสิบห้า เอาวิ่งไปวิ่งแหย่ แล้วที่สำคัญเลยเท้าห้าปกติฟันไดเท้าสามถูกไหมฟันไดเนี่ยมีวางบอลเงิน สามารถวางบอลซ้ายขวาได้ด้วยนะครับถ้าหากว่าใครเอาไปเล่นก็ต้องบอกเลยว่า น่าได้จะเหลือเกินนะครับอ่าส่วน Evo เนี่ยทุกคนก็เข้าไปดูใน FUTBIN ได้เลยนะครับสำหรับ Evo ตอนนี้ก็คือเยอะแยะไปหมดเลยมีชายวินโยดุมเบีย แล้วก็อีบาโบที่แจกมาเนี่ยเอาไป Evo เนี่ยยันเท้าห้า skill ห้า เก้าเก้า เลยด้วย โดย Evo เนี่ยแต่ต้องเสียเงินนะ เสียเงินมันจะมีชื่อว่าเอ่อชายวินโย Street Won't Forget ทั้ง สอง อันกับอีบาโบแต่ว่าของอีบาโบก็เอามา Evo ในส่วนของชายวินโยได้ทำไปทำมามันก็จะกลายเป็นเท้าห้า skill ห้า status แทบจะ เก้าเก้า ทุกอย่างเลย แถมมีวิ่ง สอง อันนะทุกคนโหดเหี้ยๆนะครับใช้คำนี้เลย ทุกคนลองนึกภาพดูนะ วิ่ง สอง อัน นี่ผมเสียดายภาพมันไม่โหลดเนี่ย คือโหดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ คือผมแทบจะอยากเอาขึ้นปกขึ้นปกเลยอ่ะมันคือมันโหดมากทุกคนมันโหดแบบโหดจัดๆเลยนะครับ ก็ไปลองทำกันดูแล้วกันนะครับ ผมผมเซ็ง FUTBIN มากภาพไม่โหลด ผมเข้าไป FUT จี จี แป๊บหนึ่งแชร์วินโย Evolution อ่าเท้าห้า skill ห้าอืมเท้าห้า skill ห้าเอาเป็นว่ามันทำได้จริงเหรอวะ เมื่อกี้มันวิ่ง สอง อันน่ะ ก็ลองดูกันแล้วกันนะ FUTBIN มันก็ไปเรื่อยนะ ไม่รู้ว่ามันไอ้นี่ไม่นี่หลังๆ FUTBIN เริ่มเลอะเทอะบ่อยก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ หวังว่าจะ happy กับการเล่นโปรโมชั่น FUT Birthday สอง ขอให้เปิดได้การ์ดดีๆแล้วกัน เจอกันนะครับ